ดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ใส่มีด ใส่มือฮ้อน
พี่น้องที่รับชมคลิปจบนะคะ
สิฮ้อนผักขี้เหล็กกันกำหนึ่งก็สิได้ตัว3 นาทีแม่นบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องวิธีการฮ้อนผักขี้เหล็กก่อน
เจ้าสิว่าเด้อเอาไปกินได้กำเดียวนึงก็อย่าว่า3 นาทีเจ้าสิว่าอีหยังแต่ขนาดบ่ซ้ำนี่ผู้ขี้คร้านนอนอูก็บ่ทันได้ตื่นนี่แม่พี่น้องเย็นซุยๆพุ่นน่ะพัดลมก็บ่อยากสิหมุนดอกเห็นบ่พุ่นน่ะ เจ้าสิไปว่าอีหยังเจ้าสิไปหาแดด ดอกกระเดียบ่ฮ้อนผักขี้เหล็กเลยต้องไปเก็บต้น เจ้าของช่องข่อยแม่ตะกอนแน่แต่ยามไลฟ์สดซะพี่น้อง ก็มีคนเบิ่งพอ10วิวข่อยสิเต้นโชว์ให้เบิ่งมื้อนี้
คือซื่อ มันแดดมันฮ้อนไปหาคลิปยังยากหาคลิปอยู่ในโฮมอยู่เนาะพี่น้องฮ้อนผักขี้เหล็กมีผู้เบิ่งพอ3คนบ่
แล้วห้องอยู่
แดดพุ่นน่ะแล้วเริ่มหัวทั้งยางพุ่นน่ะ เจ้าสิเบิ่งหยังพี่น้องเห็นบ่ นั่นเห็นบ่3วิข่อยก็สิแล้วพอดีต่อหันผักขี้เหล็กกำเดียวนึงอย่าว่า3 นาที 3 นาทีนี่ ก็มีผู้เบิ่งพอ10คนข่อยสิเต้นโชว์ให้เบิ่ง AI เจ้า ข่อยสิเต้นข่อยบ่เต้นบ่เป็นข่อยก็สิเต้นข่อยสิฮ้อนดาบ เจ้าสิว่าเด้อเอาไปกินได้กำเดียวนึงก็อย่าว่า3 นาทีเจ้าสิว่าอีหยังแต่ขนาดบ่ซ้ำนี่ผู้ขี้คร้านนอนอูก็บ่ทันได้ตื่นนี่แม่พี่น้อง ฮ้อนก้นบ่เป็นก็สิฮ้อนแล้วบัดนี้เนาะฮ้อนแอวบ่เป็นเอาพี่น้องเฮาจะเบิ่งเราได้ถอเบิ่ง3 นาทีแล้วข่อยว่าฮ้อนมันสิได้อยู่นี่สิ10 นาทีพุ่นพี่น้องสิขี้คร้านเบิ่ง
แต่ขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่นก็กางฮ่มเด้อพุ่นน่ะวงดูแดดนี่ พุ่นน่ะเห็นบ่ ก็กางฮ่มเด้อนี่เนาะ เห็นบ่เจ้าว่าก็สิออกไปหาคลิปได้จังไดพุ่นน่ะเจ้าเบิ่งแดดดูพุ่นเฮ้ยกูมื้อแลงสิเชิญมากินแกงผักขี้เหล็กพี่น้องวันนี้ บ่ได้ใส่มีดใส่ผ้าดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ใส่มีด ใส่มือฮ้อน แต่ขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่นก็กางฮ่มเด้อพุ่นน่ะวงดูแดดนี่ พุ่นน่ะเห็นบ่ ก็กางฮ่มเด้อนี่เนาะ เห็นบ่เจ้าว่าก็สิออกไปหาคลิปได้จังไดพุ่นน่ะเจ้าเบิ่งแดดดูพุ่นฮ้อนผักขี้เหล็กสิมีผู้เบิ่งพอ3คนเนาะพี่น้องมาฟังตลกเว้าก็ได้ตัวละนี่พี่น้องว่ามันสิยากเด้อคลิปแม่เพิ่นบอกว่าหาหลายๆคลิปยาว หาหลายๆคลิปก็สิชมเย็บผ้าวันนี้มาฟังผู้เฒ่าว่าผักขี้เหล็กกันนี่พี่น้อง คนขี้คร้านก็นอนอู้เปิดพัดลมใส่พร้อมพี่น้องเว้ยเฝ้าบ่ได้มื้อนี้ก็บ่มีคลิปลงคือเก่าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ มาเบิ่งผู้เฒ่าฮ้อนผักขี้เหล็ก
บ่พาไปเก็บแล้วมันแดดมันร้อนเขายังเก็บมาแล้ว มีแต่ไอ้นั่นล่ะเราพุ่นน่ะเราอยากตากเขาเป็นของสีฮ้อนแต่เป็นฮ้อนก้นบ่เป็นพี่น้อง เว้ยเนาะจ้าเนาะเขาเป็นของสีฮ้อนแต่เป็นฮ้อนก้นบ่เป็นพี่น้อง เว้ยเนาะจ้าเนาะ
จมเย็บผ้าวันนี้มาฟังผู้เฒ่าว่าผักขี้เหล็กกันนี่พี่น้อง คนขี้คร้านก็นอนอู้เปิดพัดลมใส่พร้อมพี่น้องเว้ยเฝ้าบ่ได้
เย็นซุยๆพุ่นน่ะพัดลมก็บ่อยากสิหมุนดอกเห็นบ่พุ่นน่ะ เจ้าสิไป ว่าอีหยังเพิ่นสิไปหาแดด ดอกกระเดียเบิ่งฮ้อนผักขี้เหล็กเลยต้องไปเก็บต้น
ใส่กระคูใจดี ใส่กระคูจมเกียว่ามันฮ้อนใส่หมอเลย
เย็นซุยๆพุ่นน่ะพัดลมก็บ่อยากสิหมุนดอกเห็นบ่พุ่นน่ะ แต่สิไปว่าอีหยังเพิ่นสิไปหาแดด ดอกกระเดียเบิ่งฮ้อนผักขี้เหล็กเลยต้องไปเก็บต้นบ่เป็นของสิฮ้อนดอกเป็นฮ้อนก้นบ่เป็นพี่น้อง โอ้ยเนาะจ้าเนาะ
แต่ขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่นก็กางฮ่มเด้พุ่นน่ะวงดูแดดนี่ พุ่นน่ะเห็นบ่ ก็กางฮ่มเด้อนี่เนาะ เห็นบ่เจ้าว่าก็สิออกไปหาคลิปได้จังไดพุ่นน่ะเจ้าเบิ่งแดดดูพุ่น ข่อยว่าจะได้คลิปยาวลงข่อยบ่สนใจเด้ข่อยพี่น้อง มาฟังเรื่องตลกอยู่วานนี่ก็ฟังตลกมาแต่ใส่คลิป ข่อยบ่ไปแล้ว สาดเงินเดือนเขาก็บ่ทันได้ผ่านเขาก็บ่ทันได้ผ่านแม่นพุ่นน่ะแต่เพิ่นขี่รถเพิ่นก็บ่กล้าขี่เด้มอเตอร์ไซค์กลางแดด แต่ขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่นก็กางฮ่มเด้พุ่นน่ะวงดูแดดนี่ พุ่นน่ะเห็นบ่ ก็กางฮ่มเด้อนี่เนาะ เห็นบ่เจ้าว่าก็สิออกไปหาคลิปได้จังไดพุ่นน่ะเจ้าเบิ่งแดดดูพุ่นมาว่าขี้เหล็กที่ผู้เบิ่งพอสามคนเนาะพี่น้องมาฟังตลกเว้าก็ได้ตัวละนี่พี่น้องว่ามันสิยากเด้อคลิปแม่เพิ่นบอกว่าหาหลายๆคลิปยาว หาหลายๆคลิปก็สิ
แดดพุ่นน่ะแล้วเรื่องหัวทั้งยางพุ่นน่ะ แต่สิเบิ่งหยังพี่น้อง นั่นเห็นบ่3 วิข่อยก็สิแล้วบ่ดีต่อหันข่อยขี้เหล็กกำเดียวนึงอย่าว่า3 นาที
ฮ้อนผักขี้เหล็กกันกำหนึ่งก็สิได้ตัว3 นาทีแม่นบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องวิธีการฮ้อนผักขี้เหล็กก่อน มื้อนี้ก็บ่มีคลิปลงคือเก่าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ มาเบิ่งผู้เฒ่าฮ้อนผักขี้เหล็ก ใส่กระคูใจดี ใส่กระคูจมเกียว่ามันฮ้อนใส่หมอเด้ มื้อแลงสิเชิญมากินแกงผักขี้เหล็กพี่น้องวันนี้ บ่ได้ใส่มีดใส่ผ้าดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ใส่มีด ใส่มือฮ้อน ใส่กระคูใจดี ใส่กระคูจมเกียว่ามันฮ้อนใส่หมอเด้ มื้อแลงสิเชิญมากินแกงผักขี้เหล็กพี่น้องวันนี้ บ่ได้ใส่มีดใส่ผ้าดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ใส่มีด ใส่มือฮ้อน ฮ้อนว่าขี้เหล็กที่ผู้เบิ่งพอสามคนเนาะพี่น้องมาฟังตลกเว้าก็ได้ตัวละนี่พี่น้องว่ามันสิยากเด้อคลิปแม่เพิ่นบอกว่าหาหลายๆคลิปยาว หาหลายๆคลิปก็สิ
แดดพุ่นน่ะแล้วเรื่องหัวทั้งยางพุ่นน่ะ แต่สิเบิ่งหยังพี่น้อง นั่นเห็นบ่3 วิข่อยก็สิแล้วบ่ดีต่อหันข่อยขี้เหล็กกำเดียวนึงอย่าว่า3 นาที แดดพุ่นน่ะแล้วเรื่องหัวทั้งยางพุ่นน่ะ แต่สิเบิ่งหยังพี่น้อง นั่นเห็นบ่3 วิข่อยก็สิแล้วบ่ดีต่อหันข่อยขี้เหล็กกำเดียวนึงอย่าว่า3 นาที บ่เป็นของสิฮ้อนดอกเป็นฮ้อนก้นบ่เป็นพี่น้อง โอ้ยเนาะจ้าเนาะ
ซื่อๆมันแดดมันฮ้อนไปหาคลิปยังยากหาคลิปอยู่ในโฮมอยู่เนาะพี่น้องฮ้อนไปขี้เหล็กมีผู้เบิ่งพอสามคนบ่
แล้วห้องอยู่
เย็นซุยๆพุ่นน่ะพัดลมก็บ่อยากสิหมุนดอกเห็นบ่พุ่นน่ะ แต่สิไปว่าอีหยังเพิ่นสิไปหาแดด ดอกกระเดียเบิ่งฮ้อนผักขี้เหล็กเลยต้องไปเก็บต้น จะสิว่าเด้อ เอาไปกินเล็กกับเดือนนึงก็อย่าว่า3 นาทีจังสิว่าอิหยังแต่ขนาดเว้าซ้ำนี่ผู้ขี้คร้านนอนอูก็บ่ทันได้ตื่นนี่แม่พี่น้อง
ใส่กระคูใจดี ใส่กระคูจบเกียร์ว่ามันฮ้อนใส่หมอเลย
เย็นซุยๆพุ่นน่ะพัดลมก็บ่อยากสิหมุนดอกเห็นบ่พุ่นน่ะ แต่สิไปว่าอีหยังแต่สิไปหาแดด ดอกกระเดียเบิ่งฮ้อนผักขี้เหล็กเลยจะไปเก็บต้นฮ้อนก้นบ่เป็นก็สิฮ้อนแล้วบัดนี้เนาะฮ้อนแอวบ่เป็น เอาพี่น้องเฮาจะเบิ่งเราได้ถอเบิ่ง3 นาทีแล้วข่อยว่าฮ้อนผักขี้เหล็กอยู่นี่สิ10 นาทีพุ่นพี่น้องสิขี้คร้านเบิ่ง <laughs> เจ้าของช่องข่อยแม่ตะกอนแน่แต่ยามไลฟ์สดจ้ะพี่น้อง ก็มีคนเบิ่งพอ10วิวข่อยสิเต้นโชว์ให้เบิ่งมื้อนี้ <laughs> 3 นาทีนี่ ก็มีผู้เบิ่งพอ10คนข่อยสิเต้นโชว์ให้เบิ่ง AI เจ้า ข่อยสิเต้นข่อยบ่เต้นบ่เป็นข่อยก็สิเต้นข่อยสิฮ้อนดาบ เจ้าของช่องข่อยแม่ตะกอนแน่แต่ยามไลฟ์สดจ้ะพี่น้อง ก็มีคนเบิ่งพอ10วิวข่อยสิเต้นโชว์ให้เบิ่งมื้อนี้
กูมื้อแลงสิเชิญมากินแกงผักขี้เหล็กพี่น้องวันนี้ บ่ได้ใส่มีดใส่ผ้าดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ใส่มีด ใส่มือฮ้อน สิฮ้อนผักขี้เหล็กกันกำหนึ่งก็สิได้ตัว3 นาทีแม่นบ่พี่น้อง เบิ่งแต่พี่น่ะวิธีการฮ้อนผักขี้เหล็กก่อน
เจ้าสิว่าเด้อเอาไปกินเล็กกับเดือนนึงก็อย่าว่า3 นาทีจังสิว่าอิหยังแต่ขนาดเว้าซ้ำนี่ผู้ขี้คร้านนอนอูก็บ่ทันได้ตื่นนี่แม่พี่น้อง พี่น้องที่รับชมคลิปจบนะคะ ฮ้อนก้นบ่เป็นก็สิฮ้อนแล้วบัดนี้เนาะฮ้อนแอวบ่เป็นเอาพี่น้องเฮาจะเบิ่งเราได้ถอเบิ่ง3 นาทีแล้วข่อยว่าฮ้อนผักขี้เหล็กอยู่นี่สิ10 นาทีพุ่นพี่น้องสิขี้คร้านเบิ่ง <laughs> เจ้าของช่องข่อยแม่ตะกอนแน่แต่ยามไลฟ์สดจ้ะพี่น้อง ก็มีคนเบิ่งพอ10วิวข่อยสิเต้นโชว์ให้เบิ่งมื้อนี้
สิฮ้อนผักขี้เหล็กกันกำหนึ่งก็สิได้ตัว3 นาทีแม่นบ่พี่น้อง เบิ่งแต่พี่น่ะวิธีการฮ้อนผักขี้เหล็กก่อนเฮ็ดได้ส่ำนี้แล้วคลิปยาวเนาะมันแดดมันร้อนจะเบิ่งแดดดูพุ่นล่ะ กว่าสิไปหาได้
บ่เป็นข่อยก็สิฮ้อนแล้วเป็นฮ้อนก้นบ่เป็นพี่น้อง โอ้ยเนาะจ้าเนาะ
มื้อนี้ก็บ่มีคลิปลงคือเก่าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผู้เฒ่าฮ้อนผักขี้เหล็ก มื้อนี้ก็บ่มีคลิปลงคือเก่าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผู้เฒ่าฮ้อนผักขี้เหล็ก จมเย็บผ้าวันนี้มาฟังผู้เฒ่าฮ้อนผักขี้เหล็กกันนี่พี่น้อง คนขี้คร้านก็นอนอู้เปิดพัดลมใส่พร้อมพี่น้องเว้ยเฝ้าบ่ได้
เจ้าของช่องข่อยแม่ตะกอนแน่แต่ยามไลฟ์สดจ้ะพี่น้อง ก็มีคนเบิ่งพอ10วิวข่อยสิเต้นโชว์ให้เบิ่งมื้อนี้
ข่อยว่าจะได้คลิปยาวลงข่อยบ่สนใจเลยข่อยพี่น้อง มาฟังเรื่องตลกอยู่วานนี่ก็ฟังตลก
ฮ้อนก้นบ่เป็นก็สิฮ้อนแล้วบัดนี้เนาะฮ้อนแอวบ่เป็นเอาพี่น้องเฮาจะเบิ่งเราได้ เบิ่ง 3 นาทีแล้ว ข้อยว่าฮ้อนผักขี้เหล็กอยู่นี่สิ 10 นาทีพุ้นพี่น้อง สิขี้คร้านเบิ่ง
ใส่กะคูใจดี ใส่กะคูจบเกียร์ว่ามันฮ้อนใส่หม้อเด้
เย็นซุยๆ พุ้นน่ะ พัดลมก็บ่อยากสิหมุนดอก เห็นบ่พุ้นน่ะ แต่สิไปว่าอีหยัง แต่สิไปหาแดดดอกกระเดีย เบิ่งฮ้อนผักขี้เหล็กเลย ต้องไปเก็บต้นฮ้อนก้นบ่เป็นก็สิฮ้อนแล้วบัดนี้เนาะ ฮ้อนแอวบ่เป็น เอาพี่น้อง เฮาไปเบิ่งแล้วได้ถอเบิ่ง 3 นาทีแล้ว ข้อยว่าฮ้อนผักขี้เหล็กอยู่นี่สิ 10 นาทีพุ้นพี่น้อง สิขี้คร้านเบิ่ง
เออ พี่น้องอยู่เลยมาเบิ่งก่อน เดี๋ยวมันฮ้อนก็สิเบิดถุงแล้ว แต่ว่าบ่ไปเก็บ บ่พาไปเก็บดอก มันแดดมันฮ้อน บ่พาเบิ่งฮ้อนผักขี้เหล็กพี่น้อง ใส่ 3 นาทีก็สิได้ตัวฮ้อนผักขี้เหล็ก กูมื้อแลงสิเชิญมากินแกงผักขี้เหล็กพี่น้องวันนี้ บ่ได้ใส่มีดใส่พร้าดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ใส่มีด ใส่มือฮ้อน แต่ย่างออกไปก็